สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้เราก็มาเล่นไมโครคอนโทรลเลอร์กันต่อนะฮะในการเขียนโค้ดเขียนเอ่อเขาเรียกว่าเขียนอัดโปรแกรมมากันนะนะประมาณถ้าพูดกันง่ายๆนะวันนี้ก็โปรเจกต์หุ่นยนต์ยังไม่ไปถึงไหนหรอกแต่ว่าพยายามให้มันตั้งอยู่แต่ตัวไอตัวเนี้ยมันเอ่อ เอ็ม พี ยู ที่เป็น gyro เนี่ยเสียซะก่อนเนื่องจากผม ผมต่อสายผิดเองเนาะต่อขั้วผิดต่อไฟสลับมันก็เลยเจ๊งเดี๋ยวต้องรอตัวใหม่มานะฮะตอนนี้จริงๆก็รอบแรกนี่คือสามารถที่จะเอ่อ calibrate ให้มันเป็นแบบใกล้ศูนย์ได้มากที่สุดละแต่ว่าก็นะมันเจ๊งซะก่อนก็ว่ากันเนี่ยมันก็จะยืนแบบนี้ยืนแบบนี้อ่า แต่ตอนนี้ก็คือถอดอยู่แล้วคือจะมีเซ็นเซอร์อะไรบ้างที่เราจะเข้ามาใช้งานนะฮะก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์เกี่ยวกับพวกไฟนะประมาณนะฮะก็คือ มองเห็นแสงไฟ หรือเอ่อเปลวไฟอะไรประมาณนั้นนะก็ใช้ได้นะฮะอันนี้คือเซ็นเซอร์ที่ซื้อมาแบบว่าหลายๆตัวมันเป็นสี่สิบกว่าตัวสี่สิบห้าตัว ราคา สองถึงสามร้อย บาทนะได้เยอะอยู่ได้หลายตัวแต่ว่าต้องมาดูเอาเองนะเนื่องจากมันมาจากจีนเนี่ยดูดิมันไม่มีโค้ดอะไรเลย ไม่มีโค้ดอะไรบอกเลยทั้งนั้นนะฮะเป็นเป็นตัวที่เราต้องมาเดาเอง <laughs> บางตัวผมก็ไม่ได้รู้จักนะมันก็ต้องมาหาเอามา search เอานะมีอีกหลายตัวที่เราคิดว่ามันจะใช้งานเหมือนกันประมาณนั้นเป็นแบบแบบนี้นะ เนี่ย ไมโครโฟนรูปอะไรแบบเนี้ยที่เป็นเหมือนเอ่อ เทอร์โมมิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ thermistor อะไรบางอย่างเนี่ยไม่รู้อ่ะจะเอามาใช้ก็ยังงงๆอยู่เนื่องจากเราเขียนโค้ดยังไงให้มันเข้ากันได้อันนี้ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมถาม Gemini เขาบอกว่าตัวนี้เป็นเป็นตัวจับความร้อนนะนี่ตัวนี้จับความร้อนเดี๋ยวเรามาลอง test กันก็ได้สลับกันเอ๊ะขั้วเหมือนกันป่ะเออเหมือนเหมือนขั้วเหมือนกันเดี๋ยวผมลองตัวนี้กับตัวนี้ที่เป็นเอ่อ อินฟราเรดเนาะนี่ เป็นหลอดอินฟราเรด หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี้ ตอนที่เราใช้งานจริงๆเนี่ย คือต้องการเป้าหมายเลยต้องการจะให้มันส่งเสียงหรือเป็นเสียงที่เราพูดใส่ในการ์ดแต่ว่าตอนนี้การ์ดยังมีปัญหาอยู่ผมจะไปต่อเรื่อยตอนนี้ก็จะให้มันเป็นเสียงที่เป็นเสียงสังเคราะห์ในจากตัวมันเองนะตัวนี้มันสามารถสร้างเสียงสังเคราะห์ได้โดยที่ก็คือ ก็เหมือนเป็นเสียงเมโลดี้ทั่วไปเหมือนเรามีพวกคีย์บอร์ดพวกอะไรประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้นเขาเรียกว่าเสียงสังเคราะห์ก็คือสามารถออกเสียงพวกนี้อย่างเงี้ยได้เหมือนพวกเสียงไซเรนเสียงอะไรแบบนี้สามารถทำเองได้ขึ้นมาได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาก็ มันสร้างมาจากตัว ซี พี ยู ของมันเองได้เลยนะฮะแต่ถ้าบอกว่าเราอยากได้เสียงที่เป็นส่วนตัวเสียงนู่นเสียงนี่เราผมมีการ์ดตัวนี้ยังยังยังไม่จบนะยังค่อนข้างจะยุ่งอยู่อ่ะตอนนี้เรามา test กันอยู่แบบง่ายๆมันจะมีตัวที่ เราจะ เล่นเสียงกันได้หลากหลายถ้าเกิดว่าใครสนใจก็บอกผมได้แล้วกันผมจะ ให้ให้โค้ดไปแต่ต้องใช้รุ่นเดียวกันนะอันนี้มันเป็นรุ่นเอ่อ เอส สาม เอส สาม เอ็น หนึ่ง หก อาร์ แปด เนาะแต่มันเป็นงานจีนก็ค่อนข้างปวดหัวนิดนึงเพราะว่ามันมีเยอะมากมีหลายบริษัทที่ทำขึ้นมานะฮะมัน บางตัวมันก็ไม่รองรับ หลายอย่างว่างั้นเถอะเราต้องมาศึกษาเอาเองนะโอเคเดี๋ยวเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะลองเป็นหลายๆเสียงให้ดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่วันเสียงอะไรบ้างประมาณนั้น เอ๊ะอยู่ไหนเนาะ ผมเซฟไว้ไหนไม่รู้อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ Arduino อ่ะโอเคมีเซฟไว้อยู่ก็อันนี้คือเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับ เสียงไฟล์แล้วก็มีการยืนมีอะไรประมาณนั้นนะ ทั่วไปนะ เดี๋ยวเราเกี่ยวกับพวกนี้ก่อนนะตัวเซนเซอร์ตัวนี้ก็เดี๋ยวเปิด ขึ้นมา อ่ะใครอยากได้โค้ดก็บอกแล้วกันนะฮะ นี่ มาลองเสียงกันไปแต่ละตัวเลยว่าเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอ่อ compile ให้ให้ฟังนะฮะว่างั้นเถอะว่ามันมีเสียงอะไรบ้าง แต่ตัวนี้ก็ ตอนแรกผมใช้ตัวขยายขยายเสียงที่เป็นของ ไอ ทู เอส อะเนาะ ไอ ทู เอส ที่เป็นอะไร Mac น่ะ Mac ตัวเนี้ย โหย Mac นี่เล่นยากมากเนื่องจาก ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ผมมันเป็นงานจีนแล้ว มัน ไอ ทู เอส เท่าไหร่ก็ไม่ออกเนี่ยตอนนี้ ไอ ทู เอส เท่าไหร่ก็ไม่ออกเนี่ยตัวนี้นะใครมี ไอ ทู เอส ตัว Mac Mac เก้าสิบสามเลยนะจริงๆผมว่ามันไม่ได้เสียหรอกผมมันน่าจะไม่สามารถที่จะ ทำให้มันมีเสียงได้อะผมก็เลย จริงๆแล้วมันควรจะขยายเสียงออกมาเฉยๆง่ายๆผมก็เลยตอนนี้ใช้แค่ บอร์ดแอมธรรมดาบอร์ดแอมตัวเล็กๆธรรมดาที่มันแกะมาจาก พวกลำโพงบลูทูธอะไรทั่วไปนี่แหละแกะมาแล้วก็มาใส่ input input เดียวนะฮะเพื่อสั่งงานมันจบเลยทีเดียวประมาณนั้นอ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เสียงแรกก็คือเสียงปิ๊บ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 ธรรมดานี่แหละนะเดี๋ยวผมจะขอ หาที่วางนี่จริงๆก็เซ็นเซอร์มันค่อนข้างจะไปไกลพอสมควรนะ จุดไฟให้ดู อ่ะนี่ต้องจ่ายไฟให้กับชุดลำโพง นี่เป็นแบบนี้ ระยะก็ไกลอยู่นะนี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมขอตำนิดนึง อ่ะแบบนี้ นี่นะเซ็นเซอร์อยู่นี่นะนี่ ไกลอยู่นะ อ๋อไม่ได้ละระยะประมาณเราก็ปรับระยะได้ตามความต้องการทีนี้ผมก็ประมาณนี้ แค่นี้ก็เห็นว่าก็โอเคแล้วถ้าเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวมันจะ ไหม้นี่ไปด้วย <laughs> ประมาณอ่าอันนี้คือปิ๊บปิ๊บปิ๊บแค่นั้นนะเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็น เสียงอื่นได้อีกนะตามความต้องการเราอันนี้ถ้าใครอยากได้เสียงอะไรก็บอกแล้วกันผมก็จะให้เสียงนั้นไปหรือจะเอาทุกเสียงก็ได้ตัวต่อไปเป็นเสียงแบบว่าเสียงไซเรนนะฮะ เนื่องจากอย่างที่บอกว่ามันสามารถที่จะ apply เสียงขึ้นมาได้นะก็คือเป็นเสียงเมโลดี้ทั่วๆไปเหมือนเสียงสังเคราะห์ธรรมดานะฮะ นี่พอเราใช้เนี่ยไม่ต้องกังวลละเนื่องจากตอนแรกเนี่ยเรากังกังวลเรื่องเสียงจากตัวเนี้ยมันค่อนข้างยุ่งมากยุ่งมากเลยตัว Mac เนี่ย เสียงก็ขยายก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่มันสามวัตต์อะเนาะใช้บอร์ดอื่นก็ได้ไม่จำเป็นแต่ว่ามันก็ปัญหาคือเราจะต้องใช้เดี๋ยว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะเป็นขา พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ใช้งานนั่นเองแต่ก็ดีนะผมว่ามองอีกมันมันไม่มีข้อจำกัดแต่ว่ามันใช้แค่ขาเดียวไอ้นี่ใช้ขานี่เยอะพอสมควรมันเพราะว่าต้องใช้อะไรอ่ะ อ่า แอล อาร์ ซี มีใช้ D in นะแล้วก็มี บี ซี แอล เค แล้วก็ ขากาวขาไฟบวกอะไรประมาณนั้นนะแต่นี่มันใช้ขาเดียวบวกลบไปเลยนะสำหรับแอมนะโอเคอันนี้เป็นเสียงไซเรนนะเดี๋ยวเรามองเสียงไซเรนขอไปเช็คเลย เปิดไฟก่อน แบบนี้ ประมาณนี้เนาะโอเค ก็ได้ใครต้องการก็บอกแล้วกันนะฮะผมให้ไปฟรีๆโลดแต่ต้องใช้ตัวเดียวกันนะถ้า compile ติดก็ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวไป มีอะไรอีกที่ทำไว้นะฮะที่ save ไว้ มีมีเป็นแบบไซเรนแล้วก็หยุดด้วยมันเหมือนกับเหมือนพวก feel รถพยาบาลนะเนาะ เอ๊ะผมเปิดซ้อนกันเอาไหมเอาไหม อันนี้ไหม อ่ะ คนมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้แปลกแตกต่างมากแต่ว่าเห็นว่ามันอยู่ที่คำสั่งที่เราจะใช้งานมันนะฮะ อ๋อลืมปิดไม่เป็นไร มันมาแล้ว เดี๋ยวไม่ปิดแอมแล้วจริงๆแล้วแอมมันก็ลำโพงมัน ไม่เสียง่ายหรอกเพราะนี่ผมใช้ลำโพงตัว ลำโพงบลูทูธนี่แหละของ ของทั่วไปไม่ได้ซื้อลำโพงที่เป็นของลำโพง เกี่ยวกับงาน เอ่อ Robot อะไรนะนี่ก็คือสี่โอห์มสามวัตต์เหมือนกันนะตัวลำโพงใหญ่ๆไม่มีปัญหาเพราะว่าผมใช้บอร์ดแอมที่มันใหญ่กว่าอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนั้นไอ้นี่มันขับได้สบายนะฮะอ่ะตัวนี้เป็น เสียงอะไรเนาะจำไม่ได้แล้วอะไซเรนแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ไซเรนต่อประมาณนั้น เฮ้ยใช่เหรอ อ๋อมันเป็นแบบหยุดหยุดติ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 ดผมจำไม่ได้เหมือนกันผมเสียงนะ อ่ะแล้วแต่ชอบประมาณนี้เนาะแล้วก็ไปต่ออ่ะเดี๋ยวปิดก่อนอันนี้ มีหลายเสียงอยู่ อันนี้ไม่รู้ผมพิมพ์ไว้ว่าแท้แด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 อะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน ลองดูแต่แดแต่แด ก็เดี๋ยวเราจะรวมเสียงทั้งหมดเป็นเสียงเดียวกันได้ประมาณนั้นเกิดใครอยากได้เป็นแบบเสียงที่รวมกันเยอะๆนะสำหรับ ดูหูให้มันให้ได้ยินได้ยินทุกเลย <laughs> ว่างั้นเถอะเพราะนี่มันเป็นการแจ้งเตือนถูกไหมเราต้องได้ยินเสียงแบบหลากหลายว่างั้นเถอะ มันก็อาจจะดีกว่าบางคนอาจจะได้รับเสียงที่ไม่เหมือนกันมันได้รับเสียงไซเรนมันก็ยังหลับอยู่อะไรประมาณนี้ <laughs> อยากที่เสียงแปลกๆเอ้ยรู้แล้วว่าวันนี้แปลกแล้วประมาณนั้นเนาะก็จะได้เอาไปใช้งานได้นะโอเค ติดแล้ว พอได้ยินเสียงโทรศัพท์นะ อ่าประมาณนี้ หัวร้อนมือแล้วเนี่ยอ่าโอเคที่ดีที่ดีที่ดิดที่ดีที่ดีที่ดิดนะ อ่าผมผมพิมพ์ไว้ว่าแต่แดแท้แด อ่าโอเค ไปต่ออันนี้เป็นเสียงเหมือนกับอ่า เทเลโฟนไม่รู้ว่าพิมพ์กันผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะลองดูกัน มีหลายเสียงอยู่มีหลายเสียงอยู่แต่ก็ประมาณนี้ก็พอแล้วมั้งไม่น่าจะต้องเอาไปเยอะ เพื่อ ถ้าใครทราบผมว่าเขาก็น่าจะทำเองได้เนาะแล้วแต่นี่สำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นแล้วกันนะ ก็แจกโค้ดได้นะฮะใคร จะเอาโค้ดไปก็ได้เพราะว่าไฟล์มันไม่ได้ใหญ่มันไฟล์มันส่งกันได้อยู่แล้ว อืมจำไม่ได้แต่ผมพิมพ์ว่า telephone ไว้ไฟ telephone เดี๋ยวลองดูก่อนมันเป็นเสียงยังไง ไอ้นี่ก็จะหมดแล้วเนี่ย มีหลายเสียง อ๋อนี่น่าจะเป็นรวม รวมเสียงอันนี้จะเป็นรวมเสียงมากกว่าที่เปิดมาเนี่ยอันนี้รวมเสียง อ่ารวมเสียงรวมเสียง ผมผม save ไว้ว่าว่าอะไรใส่น่าจะ save ผิดอ่า save ซ้ำๆกันอ๋อ อ๋อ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 เมื่อกี้มัน telephone อันนี้น่าจะเป็น mix เดี๋ยว mix นะ เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็น mix อืมต้องเปลี่ยนภาษาอังกฤษเนาะ โอเคเปลี่ยนชื่อเฉยๆ อ๋อมันเปิดอยู่เปลี่ยนบ่ได้ปิดก่อนโอเค mix จากนั้นมันมีอีกอันนึงติดติดเนี่ยคืออะไรไม่รู้ save เองก็จำไม่ได้ <laughs> มันหลายอันด้วยกันพอทำแล้วก็ test ไปเรื่อยทำไปเรื่อยเอ้า อ๋ออยู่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 โอเคมา นึกว่าหายนี่ครับจริงๆแล้วผมเลือกว่ามันเป็นเสียงเขาบอกเป็นเสียงหมาเห่าแต่มันมันไม่ค่อยเห่ามันไม่เหมือนหมาเท่าไหร่ แต่ลองฟังดูแล้วกันว่ามันเสียงออกมาเป็นยังไงอย่างอื่นก็ได้อีกนะเพราะแต่ว่าก็เอาแค่นี้แหละจริงๆแล้วควรจะเป็นเสียงไซเรนถูกต้องเนาะเพราะเราจะได้คุ้นเคยกับเสียงมันว่างั้นเถอะมันจะได้เห็นว่าเออมันผิดปกติ อืม เป็นเสียงนี้เป็นเสียงนี้อ๋อไอตัวนี้ผมน่าจะ save ชื่อมันผิดตัวนี้มันเป็นเสียงที่ อ่าไซเรนแล้วก็ pause ไปประมาณนั้นเนาะเออไม่มีปัญหาโอเค นี่ผมไปซิว่าติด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 อ่าเป็นไซเรนไซเรนแล้วก็ pause ไป อ่า อ่ะถ้าใครอยากได้เสียงอะไรก็เอาไปทั้งหมดก็ได้ <laughs> หมดแล้วไม่มีแล้วนะอันนี้เสียงปิ๊บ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 ก็ เอ๊ะปิ๊บปิ๊บเหรอ ลองดูนะปิ๊บปิ๊บพอดีเท่าทำแล้วก็ทำไป save ไปนี่ก็งงเหมือนกันลอง compile นี่สุดท้ายแล้วน่าจะสุดท้ายแล้วก็ว่าค่อยว่ากันมันจะเขียนว่าจริงๆข้างในเป็นเสียงไซเรนเอ้าแต่ผมพิมพ์ว่าปี๊บบีบเออก็งงอยู่ตอน save ก็งงตัวเองว่าอ่าลองดูนี่เสียงสุดท้ายเนาะแล้วค่อยว่ากันต่อไป มีอะไรต่อไปแล้วก็ค่อยมาสนุกกันต่อเอ๊ะอยู่ไหนนี่ อ๋อเป็นเสียงวอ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  ใครจะทำให้มันต่อเนื่องก็ได้นะตอนนี้ผมทำแล้วมันมันจะหยุดอ่าสามารถที่จะให้มันต่อเนื่องไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าบอกเราจริงๆแล้วเนี่ยมันเจอไฟเนี่ยมันควรที่จะดังตลอดเวลาถูกไหมไม่ใช่ว่าดังแล้วก็หยุดประมาณนั้นก็ไปประยุกต์กันก็แล้วกันประมาณนั้นอ่ะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับท่านที่เล่นตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เนาะทีนี้อย่างที่บอกนะโปรเจกต์ผมคือ หุ่นยนต์ยืนได้อ่าก็คือมันมีล้อนี่แหละนะใช้ล้อนี่แหละในการที่จะเอา gyro มาหมุนไปกลับไปกลับเพื่อให้มันยืนนิ่งให้ได้ไม่มัน ยากอยู่แต่ว่าก็เดี๋ยวลองดูสนุกสนุกนะแต่ตอนนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่มันจะทำหน้าที่ตรวจจับเดี๋ยวเราก็รอบหน้าเราจะมาเล่นกับปั๊ม ผมมีปั๊มก็คือ ให้ตรวจจับไฟเดี๋ยวเอ่อ อะไรเอาเทียนมาวางกันเทียนมาวางแล้วให้รถเนี่ย วิ่งไปหาเทียนมันเจอไฟเสร็จปั๊บแล้วก็ อยู่ในระยะใกล้ๆก็ค่อยฉีดน้ำใส่เทียนชีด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 ดับเทียนอันนี้เป็นไอเดียที่ยังไม่รู้ว่าเขียนออกมาแล้วจะเป็นยังไงก็ว่ากันเนาะประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะไงฝากกดติดตามไว้ด้วยเผื่อดูกันสนุกสนุกนะตอนนี้ยุคนี้ต้องเล่นกันแบบนี้ละเล่นหุ่นยนต์เล่นอะไรไปให้มัน ให้มันแบบว่าพัฒนาหน่อยต้องบอกว่าประเทศไทยนี้ก็ไม่เหมือนชาติอื่นนะจริงๆชาติอื่นเขาทำมานานแล้วนะฮะโอ้ยเหมือน อ่าเล่าความหลังนิดหนึ่ง พี่ผมคนหนึ่งที่เป็นเป็นเคยเป็นหัวหน้างานผมนะเขาเป็นคนฮ่องกงนะฮะเขาเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษนะฮะเมืองฮ่องกงเนี่ย แล้วเขาเก่งมากเรื่องไมโครคอนโทรลเลอร์เขาบอกผมก็เลยถามว่าคนฮ่องกงทำแบบนี้ได้หมดเหรอเขาบอกว่าแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถที่จะเขียนโปรแกรมอัดโปรแกรมเข้าไปได้อะประมาณนั้นอะผมก็เฮ้ยโหจริงเหรอตอนนั้นคือผมทำงานเนี่ยเมื่อเมื่อโอ้น่าจะเกือบยี่สิบปีแล้วอะประมาณนั้นนะเขาไปไกลมากกว่าเราเยอะไม่งั้นจีนเขาคงไม่ทำหุ่นยนต์ humanoid กันเยอะ แข่งอะไรกันเยอะแยะมากมายนะนี่มี World Cup ด้วย <laughs> หุ่นยนต์แข่งกันประมาณนั้นเราก็อย่าเพิ่งล้าหลังเราก็ต้องพัฒนาตามเขาไปให้ได้ นะก็ถ้าบอกว่าเราเล่นจากเบื้องต้นมันเป็นชุด kit อะไรอย่างเงี้ยถึงผมอะมันคือชุด kit นี่แหละผมซื้อชุด kit มาเนื่องจากมันราคามันถูกเนี่ย ชุด kit แบบนี้มันคือรถนะจริงๆแล้วตัวนี้มันคือรถ คือรถตัวนี้รถตัวนี้ที่มีกล้องตัวนี้ ที่มีไมโครคอนโทรลเลอร์ในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ในตัวแต่ไม่ได้ใช้นะเพราะตอนนี้ผมใช้ตัวใหม่ที่สั่งเข้ามาเพื่อจะ จริงๆแล้วคือเล่นรถแล้วมันตันมันไม่มีอะไรมากกว่านี้ก็คือมันออนไลน์ที่เราใช้ ตัวกล้องเนี่ยแล้วก็วิ่งผ่านมือถืออะไรประมาณนั้นได้แค่นั้นนะฮะมัน ขามันก็น้อยที่เราจะมาใช้งานได้มันจบแล้วแค่ต่อกล้องนี้คือมันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วมันเต็มหมดแล้วเนี่ยเนี่ยมันไม่เหลือแล้ว <laughs> มันไม่เหลือมันไม่เหลือไอ ไอ โอ ให้เราใช้แล้วเนี่ยหมดเลย ก็เลย ต้อง มีตัวนี้เข้ามาเดี๋ยวตัวนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าจะเอากล้องตัวนี้มาใส่ด้วยหรือเปล่านะมันใส่กันได้นะแต่ว่าเกินความจำเป็นก็อาจจะไม่ได้ใช้นะฮะเพราะว่ายิ่งใช้เยอะมันต้องต่อไฟเยอะแล้วต่อไฟเยอะมันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆหุ่นยนต์ผมก็จะยืนยากขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นนะมันก็จะต้องแบบคำนวณหลายๆอย่างที่ไม่ใช้ servo นะจริงๆ จริงๆคำนวณ งบประมาณที่จะทำ servo ไว้ แต่ว่ามันแพงอย่างว่านะ servo ตัวหนึ่งก็ สี่ร้อยอย่างเงี้ยสามสี่ร้อยตัวเดียวที่เราใช้หุ่นยนต์ที่มันยืนได้ที่เป็นข้อๆนะหลายๆอันนะ ก็ เป็นหมื่นนะ <laughs> เฉพาะ servo อย่างเดียวยังไม่รวมไอตัวควบคุมอะไรมันไม่ได้แพงนะแต่ว่า มันก็มีอีกหลายอย่างที่จำเป็นต้องใช้ในการ ที่จะ control ได้หรือว่าอะไรได้ให้มันเดินได้อะไรได้โอ้ตอนนี้งบไม่ได้ก่อนอันนี้คืองบเริ่มต้นแค่ตัวเนี้ยตัวนี้มาใครอยากเล่นก็ เนี่ย Smart Robot เนี่ยมันแค่ประมาณพันหนึ่งอ่ะพันพันกว่าบาทแต่ผมสั่งมาจากจีนก็ประมาณเอ่อแปดร้อยเอ้ยเจ็ดร้อยมั้งเจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทที่ส่วนลดก็ เอามาก็ได้โครงชุดพวกล้อพวกอะไรมาแล้วก็มาประยุกต์คิด ต่อยอดมันว่ามันจะเอามาทำอย่างอื่นได้ไหมอะไรแบบนี้แต่ว่าตัวโปรแกรมมันเองเนี่ยผมไม่ได้ใช้ละเพราะตัวนี้ใช้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวใหม่นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกที่เคยบอกคลิปแรกๆก็คือผมจะทำงานร่วมกับ ChatGPT ก็ ChatGPT ก็ช่วยได้เยอะนะฮะก็มันทำให้เราปรึกษาอะไรได้หลายอย่างแล้วก็สอบถามอะไรนู่นนี่นั่นได้นะแต่ว่าส่วนหนึ่งมันเราไม่ได้ถามสเปะสปะได้ว่างั้นเถอะเราถามมันตอบให้เราได้ก็จริงแต่ว่าเนื่องจากบนโลกนี้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ คำตอบเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะถ้าบอกว่าเราถามโดยไม่ได้เจาะจงเราไม่รู้พูดง่ายเราไม่รู้เลยเหมือนก็เช่นอ่าเหมือนผมยกตัวอย่างคือเหมือนเรา ขับรถแล้วเราไม่รู้เส้นทางเลยเลยนะไม่รู้เลยเราใช้ อ่า Google Map เลยมันก็พาเราลงบ่อแบบนั้นนะพิวประมาณนั้นไม่ได้นะจริงๆเราต้องมีข้อมูลพอสมควรที่เราจะสามารถที่จะต่อยอดของตัวเองได้มีไอเดียแล้วยังต้องทราบด้วยว่าเนี่ยเหมือนพวกนี้ผมก็ยังต้องมานั่งดูว่าไอ้ตัวนี้พวกนี้มันคืออะไรประมาณนั้นนะมันต้องมาดูว่าตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไรตัวนั้นคืออะไรแต่ถาม Gemini Gemini บอกว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้ก็เชื่อไม่ได้เลย <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าหรอกนะแต่ว่า Gemini ก็ยังยังแบบว่าค่อนข้างที่จะรายละเอียดน้อยอยู่นะฮะถ้าเราจะถามข้อมูลหรือบอกให้ Gemini ช่วยเขียนโค้ดเบื้องต้นให้นะค่อยมาปรับเอา Gemini จะเขียนโค้ดอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมา แล้วเขียนได้นะแต่ว่ามัน compile ไม่ไม่ผ่าน <laughs> ประมาณนั้นแต่ ChatGPT สามารถ compile เบื้องต้นได้ในเบื้องต้นเช่นเราบอกว่าเราอยากให้เสียงดังตรงนี้อย่างนี้อย่างนั้นทำให้เร็วขึ้นได้นะเราต้องมีข้อมูลใส่ให้เขาไปด้วยนะฮะถ้าเราไม่มีข้อมูลเลยเรามาแบบใสๆเลยระดับศูนย์ ไม่ผ่านยังไงก็ไม่ผ่านยากมากพอสมควรนะฮะก็ยังไงถ้าบอกว่าเราจะใช้งานพวก เอ ไอ พวกเนี้ย เราก็ต้องรู้ด้วยส่วนหนึ่งให้เราเป็นคุมคนคุมเขาไม่ใช่ให้เขามาคุมเราประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นอ่ะก็จะได้เป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากได้เสียง ต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆโค้ด ที่เขียนเข้าไปก็บอกได้นะครับผมก็จะส่งให้ได้เพราะว่าโค้ดมันไม่ได้ใหญ่มากนะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันแล้วว่าจะเจออะไรกันอีกมันมีอีกหลากหลายที่จะต้องทำให้มันสมบูรณ์จนกว่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่เดินได้สองล้อของผม <laughs> balance กันได้ไหมไม่รู้นะค่อยว่ากันโอเคคลิปนี้หวังเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนใครเล่นก็เข้ามาคุยกันได้นะสวัสดีครับ